โอเคนะครับ ก็มาสู่อันสุดท้ายแล้วนะครับ Diamond Shopping นะครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายที่เราเล่นได้นะครับของคลิปนี้นะครับ เพราะว่าพอทำเนี้ยเสร็จนะครับ คุณสามารถวนอันแรกได้เลย เพราะว่ามันจะติด cooldown เสร็จพอดีนะครับ โดยอันนี้นะครับก็จะให้เราไปขโมยเพชรนะครับ จากพวกเหมือนกลุ่มแรกเลยครับที่ไปขโมยกัน แล้วก็ไปขโมยเขามาอีกทีนึงนะครับ เป็นแผนซ้อนแผนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเพชรเนี้ยไปให้กับคนที่จ้างเราอีกทีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดได้เลย แล้วก็ไม่ยากครับ ขึ้นเลยครับ ไม่เสียเวลา เดินขึ้น mark 2แล้วก็ไปเลยครับ โดยตรงนี้นะครับ ผมได้ mark ไว้แล้วนะครับ ว่าตำแหน่งเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ผมจะเปิดแผนที่ให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เพราะว่าร้านเพชรตรงนี้นะครับ เป็นร้านเพชรเดียวที่ ในโหมดในเรื่องเราก็จะเห็นนะครับ ว่าเราได้มาปล้นร้านนี้นะครับ แล้วในส่วนของ CLIENT JOB เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เราจะสังเกตได้ง่ายมากทุกเราจะเล็งล็อกเป้าเลยนะครับ เรายิงไปเลยครับ ตรงนี้ก็ เล็งอะไรได้ก็ยิงไปเลยนะครับ แต่ต้องเล็งดีๆนะครับ เดี๋ยวโดนตัวเอง คลิกยิงรัวๆเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไร นะครับ แล้วก็หยิบปืนเข้าไปเลย เดี๋ยวมีคนที่ยังไม่ตายนะครับ ตรงนี้เราก็ขโมยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ก็ให้สังเกตภูเขานะครับ ตรงนี้หมอกขึ้นนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าผู้จ้างของเรานะครับ ก็จะอยู่ประมาณแถวนี้นะครับ จะเป็นที่ประจำเลยนะครับ ก็ถ้าไม่อยากเสียเงิน ก็ ขับหลบไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดอยากเน้นเร็วนะครับ ก็ให้พึ่งเลสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เลสเตอร์ช่วยท่านได้นะครับ กรณีที่แบบติด นี่หายแล้วนะครับ นี่ยังไม่ทันพึ่งเลย ก็จะเป็นจุดนี้ตลอดนะครับ ไม่ไกล มีเวลาเหมือนกันนะครับ 30 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ภารกิจบอกด้านล่างนะครับ ก็คือให้ไปส่งเพชรนะครับ ที่จุดนัดพบนะครับ ก็เราจะไปเจอสาวสวยคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเธอไหม ก็จะเป็นคนเป็นนายจ้างที่เราให้เรามาขโมยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ คือนางจะไม่ไปไหนนั่นเองนะครับ นั่นคือรถของนางนะฮะ ก็จะเจอเธอได้ในภารกิจนี้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยู่กลุ่ม GTA เนี่ยก็จะเห็นคนนี้ติดโผอยู่นะครับว่าเป็นสาวใน GTA ที่สวยนะฮะ เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ประมาณ 31,000 นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็พบกับเธอนะครับ เธอคนนี้นะครับ ที่จ้างเรานะฮะ สวยไหมฮะ ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วกับการที่ ทำภารกิจเทราไบต์นะครับ ทั้ง 4 อันนะครับ เพื่อปลดล็อกราคาเจ้า Mark II ราคา 1.4 ล้านนะครับ ซึ่ง อาทิตย์นี้ก็คือลดราคาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเลยอาทิตย์นี้อาจจะไม่ใช่ 1.4 ล้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นราคา อันเดิมของเจ้าตัวอันเดิมเลยนะครับ ก็รีบไปคว้ามานะครับ หรือก็ทำเจ้าเทราไบต์นะครับ เพราะว่าเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยรถเทราไบต์ก็ลดราคานะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กด sub กดติดตามไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวเขาน่าจะทำนะครับ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรเม้นใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็จะเอามา ทำคลิปอันต่อๆไปนะครับ ใครสนใจเรื่องอะไรอยากให้อธิบายอันไหนก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ ก็วันนี้ จบไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ